ครับสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็มาอยู่กับช่อง Game line GL นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม I Am Fighter นะครับ เกมนี้จะเป็นอย่างไรจะมันแค่ไหน ไปรับชมกันได้เลยครับ ไปสตาร์ทอ้าวเล่นโกงเหรอ ถือไม้กระบองมาเลย รู้จักบรูซลีน้อยไปเสียแล้ว กระตากกระตาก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  ตาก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 กระตากตากกระตาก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 กระตาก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 นี่นะ มาดิ มาดิ มาดิอืมนักมวยเหรอ นักมวยใช่ไหม มวยไทยมาสเตอร์ใช่ไหม เจอกัน เจอกับบุลลีสน้อยไป จัดไป จัดมัดรัวไป มาครับ มา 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 เตะรัวรัวนี่ครับ ใส่ไม่ยั้งเหลือต่อให้ลุมเลย รู้จัก รู้จักบรูซลีน้อยไปเสียแล้วเจอลุมอีกแล้ว มา มา นี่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 จะลุมกันไปถึงไหนอืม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 มา มาเจอหมัดรัวสักหน่อย มา เข้ามา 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 อืมเหลือตัวเดียวใช่ไหม นี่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 แน่อืมอืมเป็นไงล่ะ เป็นลังไงอืม กดตามที่มันบอกรับรางวัล ตกลง ยังไงต่อ ไปที่แมปเริ่มต้นกันเลย มา มา มาเจอกันเสียหน่อย อืมเทวันโดกันเหรอ มา นี่แน่ เป็นไงล่ะ รู้จักบรูซลีน้อยไปเสียแล้ว เอ้า เจอลุม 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 นี่ ไม่กลัวครับ ขอจัดการไอ้พวกสองตัวนี้ก่อน นี่แน่ นี่แน่ อืมนี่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  เอาหมัดรัวไปกิน นี่ ตั้งหลักใช่ไหม ตั้งหลักใช่ไหม นี่นี่จะตั้งหลักอะไรนักหนา ไป อืม คาราเต้ใช่ไหม เจอกันหน่อย หมัดรัวไป อืมคาราเต้ใช่ไหม อืม เป็นไงล่ะ แป๊บเดียวจอดดี นี่ นี่แน่ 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 อืม นี่แน่ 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 แน่ อืม ตัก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  เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อืม ได้ไปทั้งสิ้นสามดาวด้วยกัน ไป ไปกันต่อเลย มา มา ทำตามที่มันบอก ไป กดครับ กด กด เอา กดไม่เข้า โอเค ไปครับ อัปเกรดตัวละครเสร็จ ไปที่แผนที่ ไป ไปเริ่มต้นไปเลย มา มาเจอกันเสียหน่อย นักมวยใช่ไหม เป็นนักมวย โอ้โห เจอเปิดก่อนไม่เป็นไรครับ อืม เป็นไง เจอสวนเป็นไง เจอสวนเป็นไง อืม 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 นี่แน่ กระตุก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  นี่แน่ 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 นี่ นี่แน่ นี่แน่ อืม นี่แน่ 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 นี่ เจอกันสิหน่อย เจอกันสิหน่อย รู้จักบรูซลีไหมไปเสร็จแล้ว มา เจอหมัดรัวเสียหน่อย อืม หมัดรัวไปกิน ไม่โดนใช่ไหม ตามแบบนี้ต้องตาม อืม เป็นไงล่ะ โอเคครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะมันน่าดูเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ